อุ้ยน้องไก่ น้องไก่ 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 อุ้ย ตัวใหญ่สุดๆเลยอ่ะ ฉันอยู่ท่ามกลางไก่เบตงค่ะ อันนี้ไก่อะไรคะพี่ เธอไปดูไก่เบตงที่ได้ที่หนึ่งกัน น้องคนนี้ได้ที่สามนะคะ นี่คือโฉมหน้าของคนที่ได้ที่สองนะคะ นี่คือน้องที่ได้ที่หนึ่งนะคะ ขนสวยมากอ่ะ ไก่หรือทุเรียนเนี่ย เทศกาลผลไม้และของดีเมืองเบตงในงานจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเพ่ยพาทุกคนไปชมกันค่ะ ข้าวหยก เธอดูปลานิลสิ โอ้โห ใหญ่กว่ามือเขาอีก นี่ก็คือดอกไม้จากเปียมิตร2นะคะ ยกทั้งสวนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ
นะครับผลิตภัณฑ์จาก นะครับมาแสดงให้ จัดมาให้ถึงที่นะครับขับรถออกมาไม่ไกล
สวัสดีค่ะ
ขนาดนี้
ค่ะ
พี่คะ ทุเรียนยักษ์คือทุเรียนอะไรเอ่ย
นี่ครับ
หนูตกใจ
กำลัง
ทุเรียนหมอน
เลยอะ
จะเริ่มสาธิตเลยนะครับ
ทองทุเรียนหมอนทองที่มีน้ำหนักเกิน6กิโลเราจะเรียกว่าพี่โบหรือว่าลูกตะเข้นะคะซึ่ง
โอเคได้เลยนะครับ
อ๋อ
เราจะเอาไปทอดเป็นทุเรียนทอดกรอบ
นะครับที่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเมนูที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่
เธอเขารุมอะไรกันอะ โอ้โห